สบายดีเด้อพี่น้องเด้อคือเก่าบ่นี่กระเป๋าเตะนี่โคมะก้อบ่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ อยู่ตามมันนอกมันหน้าเฮาพอได้กินนะมะกอ ทุกอย่างเลย โอ้ย โอ้ย โอ้แซ่บๆมาเนี่ย แซ่บสมะกอเลยนะ
เขาลอกกาบใหม่
นี่ น้องเลยสดๆเลยนี่ โอ้จนมันแตะอะไร นี่แตะ ก็ อยู่แถวดงโอ้ย พอได้กิน โอ้ยเกือบปีนอันนี้ก็ได้ มอก็มองห่างๆ ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาจังซี่แหละพี่น้องเลย โอ้กินแซ่บๆเนี่ย บ่แซ่บเพิ่มมันหูไป รสชาติมัน กลมกล่อม มันมัน อืมกำลังเริ่มแล้วเนี่ย มันสีแห้งมันดำมันจะแตกออก มันจะสุก แซ่บแซ่บ สุดยอดเลยแหละความแซ่บ มากแก้มันจะเริ่มแตก มันจะต้อยลงมาแกะเอา เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งมันเนี่ย นี่โคสุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยใช้เวลาไปตั้งสามนาทีมาโคนี่ก็ได้ นี่มันจะแตกแบบนี้นี่ แตกแบบนี้พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เมนูบ้านนอกตามเคยอาหารบ้านนา อืม เอ้า นี่เป็นอะไรล่ะบ่มีพองทำมันนี่ เป็นอะไรเลย โอ้จับอะไรก็ฮอนพี่น้องเลย กินยากๆได้หน่อยนึงนี่ จะขาวๆขาวๆไปนี่พี่น้อง อือหือ คักเลยพี่น้องเลย มันแบบกินบ่เลิก เยอะแล้วก็เยอะอีกไปเรื่อยๆนะ กินบ่เลิกไปครับ แซ่บเลยพี่น้องเลย ท้องเต็มเลยนะครับ อืม โคชุกมัน มัน กินดิบกะได้อยู่กินลายยิ่งทอง โอ้ก็ใช้เวลาถึงดนๆนะพี่น้องเลย นี่ละ อาหารบ้านเฮาแท้ๆเลยนะ โอ้ยฮ้อน โอ้ผงคักเลยตัวนี้พี่น้องเลย แซ่บๆกันเด้อมื้อนี้เด้อ มากมันมันมันเป็นหนาม เอายากนะ ต้อยลงมาเลยค้อนทุบ ทุบเอาในมันนี่แหละมันทุบนี่หรอก ทุบนวล มันหอนพี่น้องเลยมันกินยาก อืม มันสุดยอด จับไปก็เจ็บ อื้อหือพี่น้องเอ้ยฟองมักงาม มักก็มักน้ำน้ำพันลุนนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บสุดยอดเลย อืม โอ้แล้วก็กินเลย ตอนร้อนๆนี่มันแซ่บ นี่ก็แข็งนะ แข็งลิ้นจ้ะ กินผู้เดียวมัน อืม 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 กินไปมั่นไปคือว่าแหละ มั่นไปเลยเลย โคกระเชียวเชียวเกือบหม้อความอยู่ มันบ่มีเท่งพี่น้องนะ ตอนมันยังน้ำๆหัน หน่วยนึงมันก็ได้ตั้งสี่ห้าพองหมด สองสามพองตามน้อยน้อยน้อยเยอะนะ กินมัน รสชาติ กลมกล่อม สุดยอดเลยความแซ่บพี่น้องครับ หมักก็ เดี๋ยวจะน้อยยามนี่มาเมยมันกำลังล่น มันมีมาเมยมาให้กินเลยครับพี่น้องเอ้ย หมักเมยอยู่แถวป่า บางครั้งก็อาหารก็บ่พอจะได้ซื้อเขาหาเอง อืม มันเงือกก็แตกมาเลย กินขนุนตัวไหนมันแล้วพี่น้องเลย ถ้าปังแข็งมันไม่ได้กินแล้ว มกกินก็เป็น
มาระวังแตะให้เจ็บ
ไปเลยครับ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วพอแต่ไว้ครับเนาะ ทางช่อง YouTube แล้วก็ช่องแฟนเพจพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายเด้อตามรับชม